เข้าไปดูข่าวได้เลยนะคะเขารับงานจ้างด่า FC อ่ะ เพจอีจันนะเข้าไปดูได้เดี๋ยวหนูจะจ้างให้คนนี้ไปด่า FC ให้หน่อยอ่ะ คนนี้เขาด่าเก่งมาก เดี๋ยวหนูรัตจะจ้างคนที่เขาลงเพจอีจันดังอ่ะเดี๋ยวจ้างให้มันด่าเลย ผมมันชอบมาผิดผมมันชอบแกล้ง ใช่เดี๋ยวคนรับจ้างนานมันมีเยอะ อ๋อมีคนมาเที่ยวสระบุรีบอกให้มารับพี่วิยาหน่อยได้ไหมอะ เขาเห็นลงในเพจในอะเพจอีจันดังมาก ไม่มันต้องเช่าสิเนี่ยค่ะ ได้เปิดยังอะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์แชร์นะคะ เวลาคนที่เข้ามาใหม่บอกว่าเป็น FC แม่หญิงลีอ่ะทักชื่อเฟซแท็กผิดหรือเปล่าฉันไม่ได้เป็นหญิงลีชื่อหนูรัตค่ะบางคนเข้ามาใหม่เขายังไม่รู้จักในอ่ะหนูรัตมาใหม่อ่ะ เขายังไม่รู้ว่าเขาไม่เคยดูหนัง จัดการแม่ปอมมาด่าหน่อยดิ
อ่า แอปปอม
เรียกแม่ปอมมาด่า FC หน่อยดิเดี๋ยวจะส่งน้ำพริกมาให้ค่ะ พวกมันเล่นแรงเกินไปหมดเลย พวกเนี่ยมันเล่นแรงเกินไป อยากสั่งข้าวมากินจะแกงเขียวหวานหน่อยดิ แต่จานด่า FC หน่อยอ่ะมันด่าเยอะมากเลย
เออ
พริตตี้อ่ะ
เดี๋ยวให้กูไปด่าอะไรเขาล่ะ
ฮะ
เป็นกำลังใจให้น้องสาวในสิป้อม
ด่าไม่เป็น
เนี่ยหนูรัดไลฟ์สดเนี่ยพริตตี้เยอะอ่ะ ด่าหนูรัดเยอะมากวันนี้ทำงานพีเทไหน
เขาด่าแสดงว่าเขารักยกมือไหว้เขาเลยลูก เราดัง เราดังได้เพราะเขาด่า เราดังได้เพราะเขาด่าเพราะฉะนั้นปล่อยเขาเขาด่าไป
ใช่ใช่ เนี่ยมันด่าหนูแล้วเกลียดอีรักจ้ะโอ้ยอีรักไม่แหละ
คิดบวกเท่ากับไม่เจ็บ
เออ
เหรอ
เขาด่าเราเราเจ็บปะ เราไม่เจ็บแล้วจะไปฟังทำไม
ไม่เจ็บเราต้องมั่น
ใช่
เหมือนใน วันนี้เป็นไรเลย
แม่ปอมโดนด่าทุกวันยังไม่เป็นไรเลย
ใช่
แต่หัว
สวัสดีค่ะ
เขาด่าเรา
อีขาโก่ง
เขาด่าเราไม่เจ็บเราไม่รับเราไม่รู้สึก
มันบอกว่าอยากได้ฟังเสียงพี่1,000น่ะไม่อยากฟังเสียงคนอื่น เนี่ย มันบอก อยากฟังเสียงพี่1,000น่ะ
ปล่อยเขาเหรียญมีสองด้านเสมอ
ใช่ สวัสดีค่ะ
เหรียญยังมีสองด้านเลย
อย่าแค่ พี่สาวต้องฟังผู้จัดการเขาด้วยนะจ้า นี่นี่นี่โอ้ เนี่ย
มีนรกแดกปล่อยเขาเลย
อืม อืม เนี่ยเยอะมาก มันด่าอีเนี่ยอีแอม
อีแอดมินกระเทย
เซฟหนุรัตน์นะคะ
อย่าอ่านนะ
เลยค่ะ
ได้จ้า
ใครด่าก็ไม่ต้องอ่านไงเราก็ปล่อยผ่านไป
ใช่
ใครชมเราก็
เออใครด่า
ให้กำลังใจเขา
ใช่ใช่
มาก
สวัสดีจ้า
โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราเองคิดอะไรมาก
นอนยัง ไปนวดให้เลย ไปไหน
อ๋อปิดอ่ะไม่ให้คนมาดูจ้า
ไปนวดให้ นวดอะไรเล่า
เออรัดอย่าวีน
นวดให้จริงนะเนี่ยรอจนหลับแล้ว
มันออกไปแล้วแต่ว่ามันมีคนด่าเขาพี่เขาอ่ะเขาออกไป
ก็หลับแล้ว พลาด
ไม่
แล้ว
ได้ไงวะเนี่ย
เป็นไร
FC อ่ะด่าพี่คนนั้นน่ะพีเทอ่ะเขาโมโห
จะรอรักหลับอยู่เนี่ย หลับอีกรอบนึงเร็ว
เอาหน้ามาด้วยกระเทยที่อยู่ด้านหลัง
ใช่ใช่
นอนไหนนอนในนี่อ่ะ หลับที่ไหน
มันครอบแกลงอะดิ
ได้
ใครด่า
อย่าหลับอีกรอบนึงนะ
เหรียญมีสองด้านอย่าไปคิดอะไรมาก
ใช่
หนูรัฐก็อ่านแต่คอมเมนต์ดีๆสิอันไหนด่าเราเราก็ปล่อยผ่านไป
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คิดอะไรมาก หนูรัฐทำคลิปของเราเหรอ
มันไม่มีคอมเมนต์ดีๆเลย
ไอ้ห่ากิน
ไม่ได้ด่าจะเทยจ้ะ
กินเลยลูก อยากกินกินเลยตาแล้วของ เดี๋ยวไม่ล้างจาน
อืม
อ๋อแม่ปอมไม่ได้เป็นผู้จัดการจ้า
เนี่ย มานี้ มานี้ ไม่เอา
เป็นคนที่หนูรัฐเคารพเฉย
มานี้เร็ว ขอร้องหน่อย
ใช่เขาเป็นแฟนคลับค่ะ
จับผิด
แม่มันก็ไปไหน
ส่งของขวัญกันเยอะๆนะคะ
พาลูกไปไหน
อยู่ร้านอ่านไม่ดีๆได้จ้า FC ยังไงก็ FC
ๆเปิดให้หนู
กินเลยลูกกินเลย
หนูรัตนะขอบคุณค่ะ
อยากมีไปก่อน
กินเลยอยากกินกินเลยลูกพ่อไม่มีห่วงอ่ะ
ครับครับครับ
ส่งของขวัญกันเยอะๆนะคะ FC
เออเหนื่อย
FC คนดี
เสร็จแล้ววิ่งรถมา รถไปไหนอ่ะ พ่อ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ๆเมืองทิพย์มาแล้ว
กินเดี๋ยวมา
ปล่อยเขาปล่อยเขา
ปล่อยของไง
ไม่ใช่หนูรัฐก็ไม่ต้องอ่านไงใครพิมพ์มาก็อ่านแค่นั้นเอง
จ้าจ้า
เออเสร็จแล้ว
มองแจงนกในคุมทองสวัสดีค่ะ
อายุเรายังน้อยลองปรับนิสัยได้เยอะ
ใช่ค่ะน้ำแรงขอเก้า
แต่ อย่าลืมนะคะซื้อของฝันให้หนูรัต
ยิ่งเราบกพร่องอ่ะเรายิ่งต้องแก้ตัวเองแก้ไขตัวเอง
อีคนนั้นมันสั่งให้ปรับปุ่ม ปล่อยมัน
ใครนะ
นั่นนะมันด่าให้หนูปรับปุ่ม ปรับมาก็เหนื่อยแล้ว พี่หนูรัตอย่าร้องไห้ไม่เลยร้องหรอกค่ะ
อย่าไปด่า FC FC คือผู้มีพระคุณเรา
เขาปรับปุ่มไปแล้วอ่ะ ปรับปุ่มทุกวันเนี้ยแหละแต่ FC อ่ะเล่นแรงเกินไปอ่ะ หนูรัตจะปิดกั้นบล็อกให้หมดเลยปิดกั้นเฟซคอมเมนต์ไว้ไม่ให้หรอกแชร์ไม่ได้หรอกไม่มีวันแชร์ได้หรอก
แก้วไปไหนสี่ใบไอ้แก้วตาทำแตกใบที่บ้านมึงตายมันเอาลา แล้วอยู่ไหนอีกสามใบ ไม่รู้ถามแม่มึงดิมีร้านมีเปล่าถามดิ มันบอกของแตกของหายอยู่เนี่ยของ
สวยไหม
เชื่อตาเนี่ยของแตกของหายอยู่เลยน่ะ
เขาเตือนเราเขาไม่ได้ด่าเราบางครั้งอ่ะ มันเป็นสตอรี่เรา
เดี๋ยวยกนี่เดี๋ยวตาครับมือเจ็บอะไรชวนใครยกเนี่ย ยกก็ตั้งหน้าบ้านอย่างเก่าอะลูก
ไม่มีนานต่อไปปล่อยมัน
ตามือเจ็บอ่ะตอนเช้าตาทำหมดแล้วไปสุดท้ายเลยนี่นะ
ยก มาเดี๋ยวช่วยยก
เดี๋ยวให้ไปเรียกเขาช่วยยกลูกเอาฐานมาก่อนนั่นตะแคงไว้แล้วเอา
เขาหวังดีกับพี่สาว
ไม้อัดยายมันเข้ามาดิ ช่วยยกลูกเอาแผงมาก่อน
ตัวใหญ่ยก
อ๋อเจ้าของทักเฟซมาบอกว่าลงก่อนนะมันมีคนด่าใน
นี่ถ้าไม่มือเจ็บนะเมื่อเช้าลากแล้ว ใบสุดท้ายที่ทำหล่นแตกฟ้าไม่ทันเล่นมือเลย
ไปมา แบนเลย
ยกให้ตาที่ลูกไปเที่ยว
ลงก่อนไม่ต้องออนก่อน
อะไร
ก็ปิด
เดี๋ยวจะพวกโต๊ะตาเลยโต๊ะหินอ่ะ
อ่า
เอาโต๊ะหินเข้าบ้าน
คนด่าเยอะมากอะ
เนี่ยก็ยังเก่าลูก
น้ำลายเยอะมากเลย
เชื่อเขาลูก
พี่ตี
ไม่มีแรงมาเข็นมอเตอร์ไซค์ก็มาเพียว
เขาบอกเลยว่าร้านนี้มี
ทางบริษัทเขาทักมาบอกให้หนูลงก่อนคนด่าเยอะ
ไอ้ใส่ชาร์จถูกไหม เนี่ยซื้อมา30 ตาผมใส่ชาร์จถูกไหม
ก็ปิดสิ
ไอ้ชาร์จก็อยู่เนี่ยที่อยู่เนี่ยตาตอนไปตามาเนี่ยเอาไหมสีแดง
อะไร ก็บอกเขาบอกให้ปิดก็ไม่
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนวะ เนี่ย